ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา
ขอต้อนรับคุณฟังเข้าสู่รายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชานะคะดิฉันศิวพรยานะวิทยากุลวันนี้จัดรายการคนเดียว <laughs> นะคะคุณศศิพรยังไม่มาค่ะคุณฟังคะสำหรับในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นตอนพิเศษ นอกเหนือจาก ที่ทางสำนักงานกปรนะคะและจสร้อยได้ร่วมมือกันนำเสนอเรื่องราวโครงการต่างๆอันเนื่องมาจากพระราชดำริความคืบหน้าต่างๆปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะยังมีหลากหลายหน่วยงานที่ทำงานสนองพระราชดำริที่ได้ร่วมกันทำงานที่เขาเรียกว่าบูรณาการนะคะมูลนิธิหนึ่งนะคะที่ชื่อว่ามูลนิธิปิดทองหลังพระนั้นได้สืบสานพระราชดำริ เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ทำงานขับเคลื่อนปิดทองหลังพระเหมือนชื่อเลย จนถึงวันนี้เป็นปีที่ห้าแล้วดิฉันมีสายผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมพัฒนาของมูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริคือคุณณัฐพลจิระสกุลชัยนะคะมาคุยกันสวัสดีค่ะคุณณัฐพลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับผม
ค่ะเรียนถามหน่อยค่ะเพราะชื่อนี่มันบอกเหมือนกันนะมูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริต้องทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลาเลย
ครับ
นะ
ครับ
การจัดตั้งมูลนิธินี้เพื่ออะไรทำเพื่ออะไร
เอ่อ คือมูลนิธิเนี่ยนะครับ เอ่อ เราตั้งขึ้นมาตามมติของคณะรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าห้าสอง
ค่ะ
นะครับ จนถึงวันนี้ก็ เอ่อ เข้าสู่ปีที่หกนะครับ
ค่ะ
เอ่อ วัตถุประสงค์ที่สำคัญ สำคัญนะครับ ที่ทางคณะรัฐมนตรีมอบหมายให้ทางมูลนิธิเนี่ยดำเนินการนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเพื่อตั้งขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบงานทางด้านจัดการความรู้
ค่ะ
นะครับ เอ่อ แล้วก็เอาไปส่งเสริมการพัฒนาในพื้นที่
ค่ะ
นะครับ ตามแนวพระราชดำรินะครับ เอ่อ โดยมีความคาดหวังว่า เอ่อ จะเอาแนวพระราชดำริเนี่ยมาสกัดนะครับ เอ่อ เป็นความรู้
อืม
ที่เอาไปทำงานได้จริงนะครับ
ค่ะ
ให้เป็นระบบกว้างขวาง จนกระทั่งให้เป็นแนวทางในการพัฒนาหลักของประเทศ นะครับอันนี้คือ
อย่างนี้คล้ายๆเป็นฝ่ายวิชาการหรือเปล่าคะ
เอ่อ เป็นฝ่ายปฏิบัติมากกว่า คือเอาความรู้จริง
ค่ะ
เอาความรู้ที่ท่านพิสูจน์เอ่อ
ค่ะ
ทราบแล้วนะครับ ว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็มาสกัด แล้วก็มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่
อ๋อ
แล้วก็ลงปฏิบัติการจริง
ค่ะ
นะครับ
เราเน้น
เอาความรู้เนี่ยมันมาลง
ค่ะ
มาลงทำงานครับ
เรามีแบบเส้นทางเน้น เรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะเช่นน้ำเกษตรต้นไม้หรือแหล่งแหล่งน้ำอะไรแบบเนี้ย
คือ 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 คืออย่างที่บอกนะครับว่าเนื่องจากเรา เรา เรามีหน้าที่ในการที่จะจัดการความรู้ตามแนวพระราชดำริอยู่แล้วนะครับ ความรู้จากแนวพระราชดำริเนี่ยจาก สี่พัน กว่าโครงการเนี่ย เราก็ได้ประมวลสังเคราะห์นะครับ อย่างที่บอกเนี่ยมาเป็นในลักษณะความรู้พร้อมใช้ เพื่อที่จะเอาไปประยุกต์และปรับใช้ในพื้นที่
ค่ะ
นะครับ ซึ่งความรู้พร้อมใช้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราสกัดออกมานะครับ ครอบคลุมทั้งหกมิตินะครับ หกมิตินี้ก็คือเรื่องน้ำ เรื่องดิน เรื่องเกษตร เรื่องป่า ป่าไม้ เรื่องสิ่งแวดล้อม และเรื่องพลังงานทดแทน
โอ้ทุกเรื่องเลย
นะครับแต่การพัฒนาใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
แต่การพัฒนาเนี่ยเราไม่ได้ทำทีเดียวทั้งหกเรื่อง
อ่า
เราต้องเน้นเรื่อง เอ่อ ที่มัน เกี่ยวข้องกับปากท้องของชาวบ้านก่อน
ค่ะ
นะครับส่วนมากเราจะเริ่มจากเรื่องของมิติการพัฒนาระบบน้ำไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงฝายต้นน้ำนะครับฝายเกษตรให้ชาวบ้านสามารถมีน้ำไว้ใช้ในพื้นที่ได้
ค่ะ
นะครับเรื่องของการเสริมประสิทธิภาพแหล่งน้ำขนาดเล็กอันเนื่องอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่
ค่ะ
หรือรูปแบบในการประยุกต์แก้มลิงนะครับ
ค่ะ
แนวพระราชดำริแก้มลิงลงไปแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
แล้วพอจากเรามีความรู้เรื่องน้ำเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็ส่งเสริมกิจกรรมต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินให้เหมาะสมกับการเพาะปลูก
ค่ะ
การเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะครับเออพอมีน้ำแล้วจะทำยังไงให้ชาวบ้านเนี่ยมีกิจกรรมทางการเกษตรได้ทั้งปีเป็นต้นซึ่งซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ก็จะเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากการประยุกต์และปรับใช้แนวพระราชดำริครับ
ค่ะ ค่ะเราเป็นลักษณะส่งเสริมอย่างเดียวให้ความรู้
ครับ
รอบนอกหรือว่าเราต้องลงไปทำด้วยคะ ไปทำเป็นโครงการเลยหรือเปล่า
เออคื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 อแนวทางการทำงานเนี่ยนะครับ คือคือคือพูดง่ายๆเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยว่าเราจะเน้นในเชิงการปฏิบัติการด้วยเพื่อเพื่ออะไรการปฏิบัติการเนี่ยเราเพื่อเราเราจะรู้ว่าเอ่อแนวพระราชดำริที่เอาไปแล้วเนี่ยเอ่อ มันจะมีรูปแบบยังไงนะครับคือคือพูดง่ายๆคือลงไปทำงานในพื้นที่
ค่ะ
ทำงานในพื้นที่เสร็จมันก็จะเจอทั้งปัญหาอุปสรรคเราจะเอาแนวพระราชดำริเนี่ยลงไปแก้ไขจากปัญหาอุปสรรคนั้นได้ยังไง
ค่ะ
ในพื้นที่นะครับทีนี้พอได้แล้วสิ่งนี้เราก็จะค้นหารูปแบบที่เหมาะสมตามลักษณะของแต่ละพื้นที่
ค่ะ
นะครับเพื่อเอานำไปสู่การขยายผลต่อไปคือพูดง่ายๆเนี่ยเราต้องเริ่มจากการที่ลงมือทำด้วยตัวเองก่อน
อืม
ก่อนที่จะเผยแพร่
ค่ะ
แล้วก็เอาไปสู่การขยายผล นะครับ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าโครงการอะไรที่เราทำบ้าง
ตัวอย่างโครงการตอนนี้เนี่ยเราจะมีพื้นที่ขอใช้คำว่าพื้นที่ต้นแบบแล้วกันนะครับ
ค่ะ
มีอยู่ห้าพื้นที่
ค่ะ
นะครับเอ่อห้าจังหวัดนะครับที่จังหวัดน่านจังหวัดอุดรจังหวัด กาฬสินธุ์จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
ซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่แตกต่างกัน
อ๋อ
นะครับผมขอลงรายละเอียดนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อย่างพื้นที่ที่จังหวัดน่านเนี่ย จากการทดลองทำมาห้าปีเนี่ยเราพบว่ารูปแบบในการพัฒนาของพื้นที่จังหวัดน่านเนี่ยจะเป็นรูปแบบของการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ตามแนวพระราชดำริแบบองค์รวมเลย
ค่ะ
คือเริ่มตั้งแต่เรื่องของเอ่อปากท้องชาวบ้านที่เริ่มจากการพัฒนาระบบน้ำ
ค่ะ
ให้ชาวบ้านมีน้ำใช้สำหรับทางการเกษตรนะครับมีการปรับปรุงบำรุงดินมีการเพิ่มผลผลิตข้าวเพื่อตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาความยากจน
ค่ะ
นะครับไม่ใช่เฉพาะปากท้องเอ่อช่วงนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป่าที่เอ่อหลายๆคนก็ก็รู้อยู่ว่าป่าของที่น่านเนี่ยก็เริ่มเริ่มเป็นหัวโล้นแล้วแล้วนะครับ
อืม ค่ะ หัวโล้น ค่ะ
ครับคือพูดง่ายๆที่น่านเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของการแก้ไขปัญหาแบบองค์รวม
ค่ะ
ในการแก้ไขปัญหาความยากจนและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะหนึ่งรูปแบบ
ค่ะ
ส่วนที่อุดรเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบในการที่ว่า เราใช้ของที่มีอยู่แล้วให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ
คือที่อุดรเนี่ยก็จะมีรูปแบบในเรื่องของการ บริหารจัดการแหล่งน้ำขนาดเล็ก
อ๋อค่ะ
นะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ที่ที่ทำไว้แล้วนะครับแต่เราเสริมประสิทธิภาพ
ค่ะ
ให้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่โดยการเพิ่มปริมาณน้ำเพิ่มปริมาณกักการกักเก็บน้ำแล้วก็ส่งน้ำ
อืม ค่ะ
ด้วยระบบท่อด้วยระบบลำเหมืองไปสู่แปลงนาชาวบ้านเลยแทนที่ชาวบ้านจะมาสูบอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเอ่ออย่างของกาฬสินธุ์จะเป็นรูปแบบขนาดใหญ่หน่อยนะครับจากอุดรเนี่ยพื้นที่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ตารางกิโลเมตรนะครับเอ่อของกาฬสินธุ์เนี่ยจะทำในพื้นที่ประมาณแปดร้อย
ค่ะ
แปดร้อยกว่าไร่
โอ้โห โอ้โห
นะครับ
ค่ะ
เอ่อแปดร้อยกว่าไร่ก็คือทำเป็นเรื่องของแก้มลิงเลย
อ๋อค่ะ
นะครับเอ่อทำแก้มลิงเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง
ค่ะ
นะครับเอ่อส่วนของเอ่ออุทัยธานีกับเพชรบุรีเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกันคือคือคือทำในพื้นที่ที่คาบเกี่ยวกับกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
อย่างเพชรบุรีเนี่ยเราไปทำในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนเลย
ค่ะ
ของคนที่อยู่ในอุทยานเป็นชาวชาวชาวกะเหรี่ยงนะครับ
อ๋อ ชุมชนนั้นนั้น
ใน
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็อุทัยธานีเนี่ยคือจะทำยังไงให้เขาอยู่ได้ในพื้นที่ตรงนี้และไม่ลุกป่าเพิ่ม
อ๋อค่ะ
นะครับก็คือในเขตชายป่าห้วยขาแข้ง
อ๋อค่ะ
นะครับที่อุทัยธานีครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่าง
อุ้ย ค่ะ
ห้ารูปแบบของของที่มูลนิธิดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะ จริงๆพูดถึงว่าในถึงภาพรวมมันก็จะมีหลากหลายประเภทมากนะคะเพราะนี้การทำงานของเราก็ไม่ใช่ง่ายเพราะว่าแต่ละแห่งมันไม่เป็นโมเดลของอีกแห่งหนึ่งนะคือแต่ละอันเนี่ยมันเหมือนเป็นต้นแบบของของที่อื่นได้เหมือนกันทีนี้อย่างในในส่วนของการแก้ไขแบบองค์รวมเนี่ยนะคะมันจะเป็นครบทั้งระบบทั้งเรื่องของน้ำเอ่อเรื่องของดินการเพาะปลูกรวมถึงเรื่องของปัญหาปากท้องด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าถ้าเปรียบเทียบแล้วจังหวัดน่านน่าจะใช้เวลายาวนานกว่าที่อื่นไหมคะ
ใช่ครับจังหวัดน่านเป็นพื้นที่แห่งแรกที่ที่เราดำเนินการอยู่นะครับปีนี้ก็น่าจะเข้าปีที่หกแล้ว
ค่ะ
นะครับเอ่อของอุดรเนี่ยก็อยู่ที่ปีปีที่สี่
ค่ะ
นะครับส่วนเอ่อเพชรบุรีเนี่ยเข้าปีที่เข้าปีที่สาม
ค่ะ
กาฬสินธุ์อุทัยธานีเนี่ยอยู่ที่ปีที่สอง
ค่ะ
นะครับครับ
อืมจนปัจจุบันนี้ที่น่านถือว่าโครงการเสร็จสิ้นหรือยังหรือยังต้องขั้นเอ่อทำต่อ
อ่ายังครับ คือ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 พูดง่ายเนี่ยว่าเราทำเนี่ยในการที่เราไปยุกแนวพระราชดำริลงมาทำเนี่ย
ค่ะ
คือที่บอกว่าองค์รวมเนี่ยไม่ใช่ว่าทำแค่เสร็จปีต่อปีใช่ไหมครับแต่เราจะทำไงให้สำเร็จสำเร็จคือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่เราไปดำเนินการเนี่ยจะต้องไม่พึ่งพิงเรา
ค่ะ อยู่ได้ด้วยตนเอง
สามารถยืนหยัดอ่ายืนได้ยืนยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะใช้แนวพระราชดำริตามลำดับขั้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
ลำดับขั้นที่ว่าเนี่ยคือทำขั้นแรกเนี่ยเราเริ่มต้นจากครัวเรือนก่อน
ค่ะ
นะครับทำยังไงให้เขาอยู่รอด นะครับอยู่รอดเนี่ยก็คือว่าทำยังไงที่เขาจะต้องมีข้าว
ค่ะ
กินเพียงพอตลอดทั้งปีก่อนไม่ต้องไป
อ๋อ ไปซื้อ
ซื้อข้าวกิน
ค่ะ
ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่ม
ค่ะ
ทำยังไงที่จะลดรายจ่ายแต่อาจจะมีหนี้อยู่บ้างนะครับยังใช้หนี้ไม่หมดหรอกในปีปีแรกคือลำดับขั้นการพัฒนาเนี่ยของอยู่รอดเนี่ยเราวางเป้าหมายไว้ที่
อ่า ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ปี
ค่ะ
นะครับเอ่อพอเข้าคือชาวบ้านคือพูดง่ายถ้าเกิดเขาอิ่มแล้วเนี่ยใช่ไหมครับเขาก็จะมีแรงที่จะมาทำอย่างอื่น
ค่ะ
ไม่ต้องเครียดเรื่องที่จะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพิ่ม
อืม
นะครับเอ่อทีนี้เนี่ยพอเราได้เสร็จเนี่ยเราเข้ามาสู่ขั้นที่สองเนี่ย
ค่ะ
ก็คือขั้นที่จะให้เขามารวมกลุ่มกัน
ค่ะ
มาแบ่งปันกันเอ่อการใช้ทรัพยากรร่วมกัน
ค่ะ
นะครับเอ่อในลักษณะกองทุนนะครับฝึกวิธีในการบริหารจัดการ นะครับโดยตัวเขาเองเช่นเราอาจจะเออสมทบไปในก้อนแรกว่าเออเราเอาปัจจัยการผลิตในเรื่องของเอ่อเมล็ดพันธุ์ข้าวไปนะ
ค่ะ
ในปีแรกเพราะฉะนั้นในปีต่อไปถ้าไม่มีเราคุณจะบริหารจัดการไอ้ก้อนเนี้ย
ยังไง
ได้อย่างไร
อืม
ต่อไปก็อาจจะมีการคืนทุนบ้างการระดมทุนบ้างนะครับเอ่อพอขายได้ผลผลิตแล้วก็ค่อยเอามาคืนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นกองทุนหมุนเวียนกันอยู่ในพื้นที่อันนี้เนี่ยเราเรียกว่าระดับชุมชนที่ให้มีความพอเพียงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เอ่อระดับที่ยั่งยืนเนี่ยคือทำยังไงที่ชาวบ้านเขามีภูมิภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ไปต่อรองกับข้างนอกได้
อ๋อ
นะครับไปต่อรองกับตลาด
ค่ะ
ไปต่อรองกับเอ่อเอ่อระบบอื่นระบบธนาคารไปต่อรองเอ่อสามารถติดต่อตรงกับราชการที่เป็นระบบปกติอยู่แล้วได้ซึ่งพินมือที่น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยเราก็จะค่อยๆค่อยๆถอนออกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่เอ่อพื้นที่ที่ผมเล่าให้ฟังทั้งห้าพื้นที่เนี่ยลักษณะ
ค่ะ
ตามลำดับขั้นก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับอย่างที่น่านกับที่อุดรเนี่ยพูดง่ายๆว่าเข้าสู่ขั้นพอเพียงแล้ว เตรียม
อ๋อ
เตรียมที่จะสู่ความยั่งยืนแล้ว
ค่ะ
นะครับอ่าอันเนี้ย ส่วนเพชรบุรีเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากที่เราหลับอยู่รอดอยู่
ค่ะ
นะครับอ่าเป็นต้น
อืมก็คือแต่ละแต่ละแห่งนี่ความก้าวหน้ามันจะไม่เท่ากัน
นะครับ ไม่เท่ากันอยู่ที่ระยะเวลาในการดำเนินงานเริ่มดำเนินงานของของของทางมูลนิธิด้วยครับ
ค่ะ ที่เคยเห็นอย่างกรณีที่ชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่รอยต่อของห้วยขาแข้งที่เริ่มมีการรณรงค์ปลูกสตรอเบอรี่อะไรแบบเนี้ยอันนี้เป็นของ
อ่าครับ
มูลนิธิเราด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับคือคือหลักคิดที่ว่าเนี่ยเอ่อของที่ห้วยขาแข้งนี่ที่อุทัยธานีคือเรามีหลักคิดที่ว่าคือทำยังไงให้เขาอยู่ได้และอยู่ดีกว่าเดิม
ค่ะ อืม
ในพื้นที่ณตรงนั้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับเอ่อโดยส่งเสริมระบบน้ำเข้าไป
ค่ะ
โดยส่งเสริมกิจกรรมให้ความรู้นะครับในกิจกรรมทางด้านการเกษตรนะครับที่เหมาะสมกับลักษณะภูมินะครับภูมิก็คือภูมิประเทศเนี่ยนะครับที่นู่นอากาศหนาวนะครับเราก็เลยเอ่อลองผลไม้เมืองหนาวดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเออจะเป็นยังไงซึ่งมันเป็นราคาที่แพง
อ่า
นะครับ
ของราคาแพง
เอออย่างของอุใช่ครับอย่างปีปีแรกที่เราส่งเสริมเนี่ยเอ่อรายได้ที่เข้ามาที่ชาวบ้านเนี่ยประมาณสี่แสนกว่า
โอ้โห
นะครับ อ่านะครับใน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 ปีแรกครับทีนี้เนี่ยคือคือประเด็นเนี่ยประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ได้ณพื้นที่ตรงนี้มีกิจกรรมต่อเนื่องณพื้นที่ตรงนี้คือพูดง่ายๆเนี่ยไม่มีใครอยากที่จะลุกเข้าไปในป่าหรอก
น่าพอใจมาก อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับเอ่อถ้าเกิดเราทำให้เขาอยู่ได้ตรงนี้เขาก็จะอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ อืม
นะครับแต่แต่ต้องมีโอกาสให้เขามีความรู้ให้เขา
ค่ะ
มีระบบการบริหารจัดการที่ดีให้เขา
ค่ะ
นะครับอ่าอันนี้คือตัวอย่างที่ที่ที่ของอุทัยธานี
จากจังหวัดต่างๆที่เราดำเนินการมาในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะคะมันจะต้องขยายไปที่อื่นอีกด้วยหรือเปล่า
ที่ที่ เอ่อใช่ครับคือคือคืออย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าคือทางมูลนิธิเนี่ยลงไปทำงานคือไปทำเองก่อนนะครับแต่ไม่ได้ทำเป็นพระเอกนะครับชื่อก็บอกแล้วปิดทองหลังพระ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องทำตัวเป็นแบบเหมือนเวทีเวทีหนึ่งที่ดึงคนเก่งคนที่มีความรู้
เป็นโค้ชเออค่ะ
เอ่อมามาร่วมกันแก้ไขปัญหาเอ่อใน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 หมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
เอ่อพอเราทำเราได้รูปแบบแล้วนะครับรูปแบบในการพัฒนาซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมครับเมื่อกี้กล่าวไปแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอได้รูปแบบการพัฒนาแล้วเนี่ยมันก็จะต้องนำไปสู่เอารูปแบบนั้นไปขยายผล
ค่ะ
ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่นั้นๆ
ค่ะ
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นว่าของตอนนี้ที่จังหวัดน่านเนี่ย เอ่อเองเนี่ยเราดำเนินการในพื้นที่ต้นแบบเนี่ยสาม สามอำเภอสิบเก้าหมู่บ้าน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับเอ่อตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดเห็นว่าแนวทางเนี่ยเอ่อในการทำงานเนี่ยเอ่อเป็นประโยชน์และตอบประโยชน์กับชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะ
การพัฒนาระบบน้ำที่ใช้หลักอยากเรียบง่ายประโยชน์สูงสุดชาวบ้านมาร่วมไม้ลงแรงกันเองไม่มีค่าจ้างเหมาและสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์แล้วก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องจากการพัฒนาระบบน้ำและเกิดประโยชน์กับชาวบ้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยจังหวัดน่านเนี่ย ก็ขยายแนวทางเนี้ยออกไปทั่วจังหวัด
อืม
เขามีทั้งหมดเอ่อสิบห้าอำเภอเนี่ยนะครับขยายไปทุกอำเภอ
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเริ่มจากโครงการในการซ่อมแซม
ค่ะ
แหล่งน้ำนะครับโดยหลักประชาอาสาก่อนคือชาวบ้านมาร่วมลงแรง
อืม มาร่วมลงแรง
เรามีแค่วัสดุอุปกรณ์ให้ในสิ่งที่เขาหาไม่ได้ในพื้นที่ปูนนะครับเอ่อเหล็กเอ่อตัวทรายที่ที่ที่ไม่เจอในพื้นที่นะครับ
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
เอ่อมาทำตอนนี้สี่ร้อยยี่สิบแห่ง นะครับ
ก็เรียกว่าเยอะมาก
ที่จังหวัดน่าน
ค่ะ
ครับครับผม
แล้ว มันสามารถที่จะนำมาคือมาทำให้เป็นยั่งยืนคงจะเหมือนกับเราจะเป็น นะลักษณะมูลนิธิลงพื้นที่ทุกแห่งทั่วประเทศคงจะยากมันสามารถที่จะเข้ามารวมในระบบของการบริหารราชการแผ่นดินได้หรือเปล่า
ใช่ คือคือตอนนี้เนี่ยด้วยด้วยแนวทางอย่างนี้นะครับแนวทางอย่างนี้ก็คือว่าแนวทางที่เราเริ่มต้นจาก กระบวนการสร้างความเข้าใจเข้าถึงนะครับ
ค่ะ
ในการค้นหาปัญหาที่แท้จริงของหมู่บ้านนะครับกระบวนการในการที่เอา ความต้องการและความพร้อมของชาวบ้านเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับกระบวนการที่ทุกภาคส่วนต้องเข้าใจร่วมกันก่อนไปทำไม่ใช่อยู่ดีเขียนแผนลงไปทำไปเข้าใจกับชาวบ้านก่อนไปเรียนรู้ก่อนว่าเขามีปัญหาอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับเอ่อเขามีความต้องการที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองยังไงแล้วค่อยมาเขียนแผนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่เขียนแผนหน่วยใดหน่วยหนึ่งนะครับก็ต้องเขียนแผนร่วมกันระหว่างหน่วยงานราชการแล้วก็ชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันเขียนแผนเพื่อแก้ไขปัญหาเนี่ยซึ่งแนวทางอย่างนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยนะครับก็เอาแนวทางเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
สนใจไหมอ่า ค่ะฟังอยู่ได้ยินค่ะ
อ่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งใน การกำหนดยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีมียุทธศาสตร์ออกมาแล้วแล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีแผนดำเนินงานเนี่ยตั้งแต่ปีห้าเก้าถึงปีหกสาม
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็จะมีเป้าหมายในการดำเนินงานที่เป็นระบบปกติเลยนะครับ
ค่ะ
ประมาณเกือบ สองหมื่น หมู่บ้าน
อ๋อค่ะ
ที่จะขยายด้วยแนวทางอย่างเงี้ยนะครับออกไปจาก เจ็ดหมื่น หมู่บ้านนะครับสามปีนี้เขาจะเริ่ม
ค่ะ
ประมาณ สองหมื่น ก่อน
อืมค่ะจริงๆจะว่าไปมันก็เป็นกรอบแนวคิดในเรื่องการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืนนะมันก็เป็นงานของรัฐบาลนะคะพูดถึงนะ
นะครับ ครับ ครับ ครับครับใช่ครับก็ก็คืออย่างที่บอกว่าตอนแรกเนี่ยมูลนิธิเนี่ยด้วยวัตถุประสงค์ด้วยภารกิจเนี่ยเราต้องการที่จะทำหารูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอารูปแบบเหล่านั้นเนี่ยไปผลักเข้าสู่ระบบ
ค่ะ
ราชการปกติให้ได้
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งเขาก็จะมีภารกิจมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับครับผม
เอ่อปีนี้เข้าปีที่หกถูกไหมคะ
ใช่ใช่ครับตอนนี้เข้าปีที่หก
มีวาระอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
วาระหมายหมายหมายถึงอะไรครับ
ในส่วนของมูลนิธิเองนั้นจะมีเอ่อ ตั้งเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะในปีที่หกนี้
ในในปีที่หกเนี่ยคืออย่างที่บอกเนี่ยว่าลำดับการพัฒนาของแต่ละพื้นที่ของเราเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมครับเอ่อตอนนี้เราเรามองก่อนว่าเอ่อถ้าเกิดว่าลำดับการพัฒนาของแต่ละพื้นที่เนี่ย ในพื้นที่ห้าจังหวัดเนี่ยจะทำยังไงให้ทุกพื้นที่เนี่ยก้าวข้ามเข้าไปสู่ความยั่งยืนได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยระดับความยากความง่ายมันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยไม่นิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ยากมาก
อืม
ทั้งในเรื่องของภาษาเรื่องของวัฒนธรรมที่เราต้องปรับปรับปรุง
ค่ะ ค่ะ
เรียนรู้กันตลอดเวลาคือง่ายๆในปีที่หกเนี่ยเราก็มีแผนในการที่จะว่าจะทำยังไงที่จะให้พื้นที่ทั้งห้าพื้นที่เราเนี่ยก้าวสู่ความยั่งยืนได้เหมือนน่านเหมือนอุดร
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าไปไปพร้อมๆกันได้อันนี้ที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยคืออย่างที่พี่ถามเมื่อกี้เนี่ยว่าเรามีแนวทางที่จะขยาย
ค่ะ ค่ะ เออ
ผลหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ในการที่จะมาช่วย ยุทธศาสตร์ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ค่ะ
ในการที่จะขยายผลไปทั่วประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็อันนึงเนี่ยคือจากความรู้
ค่ะ
ทั้งที่พระองค์ท่านทำมาประมาณ หลักหลายปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบปีก็ว่าได้เนี่ยนะครับแล้วก็ความรู้จากที่เราประยุกต์ปรับใช้แล้วก็ประมวลแล้วก็ลงมาทำงานในพื้นที่เนี่ยเราก็เจอรูปแบบหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับในปีห้าหกเนี่ยเราสถาบันอาจจะเน้นในเรื่องของ แนวทางในการที่จะให้ความรู้กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ห้าเก้า อ๋อ
และคนที่สนใจในการที่จะมาเรียนรู้การทำงานในวิธีแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่ให้เกิดการขยายผลอีกอีกมิติหนึ่งได้
ค่ะ
นะครับ
เรามีงานที่ซ้อนหรือว่าต้องสนับสนุนเสริมกับหน่วยงานอื่นไหมคะอย่างเช่นกปรแบบเนี้ย
คือคือพูดง่ายๆเนี่ยมูลนิธิเนี่ย เอ่อเราอย่างที่บอกเนี่ยว่าเราเป็นเป็นเหมือนเป็นตัวกลางที่จะดึงเอ่อดึงคนเก่งดึงคนดีดึงคนที่มีความรู้ลงมาแก้ไขปัญหาในพื้นที่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างเช่นที่ที่กาฬสินธุ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะเอ่อเราไม่ได้มูลนิธิลงไปทำอย่างเดียวมูลนิธิก็จะร่วมมือกับทางเอ่อกองทัพบกในการขุดลอกหนองเลืองเปือยขึ้นมา
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช่ไหมครับพอระบบมีการขุดลอกแล้วเราก็ร่วมมือกับทางกปรและมูลนิธิอุทกพัฒน์
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของว่าจะทำยังไงให้พอขุดลอกแล้วเนี่ยระบบแก้มลิงเนี่ยมันจะสมบูรณ์เขาก็จะมีความรู้ในเรื่องของ
มันจะสมบูรณ์ อ่า
ของเอ่อการจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริโดยเฉพาะแก้มลิงหรือการจัดการน้ำชุมชนเนี่ยเราก็จะดึงเข้ามา
ค่ะ
นะครับเอ่อพอเสร็จแล้วพอมีน้ำแล้วมีระบบการจัดการน้ำเอ่อแก้มลิงหนองเลืองเปือยแล้วเนี่ยกิจกรรมทางด้านการเกษตรใช่ไหมครับเราก็ดึงกระทรวงเกษตรเข้ามา
ค่ะ
ใช่ไหมครับเอ่อเกษตรประมงปศุสัตว์การพัฒนาอาชีพต่างๆนานาและที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเกิดเราทำบนพื้นฐานที่ไม่ได้ทำเอ่อคือเราต้องทำพื้นฐานที่ต้องทำกับคน
อืม อ๋อ ค่ะ
ที่ต้องมีความเข้าใจซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาทั้งแนวเขตบ้างเอ่อความไม่เข้าใจที่ตรงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดึงมหาดไทยลงมา
หา อ่า มาช่วย
ร่วมกันทำงานทำงานร่วมกับอำเภอทำงานร่วมกับจังหวัดทำงานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่าอันนี้ก็ก็จะเน้นในภาพความร่วมมือของการทำงานครับ
ค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆประสานสิบทิศเหมือนกันนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะที่ให้ข้อมูลกับทางจสนะคะ
ครับ ครับครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณณัฐพลจิระสกุลไทยผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมพัฒนามูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำรินะคะผู้ฟังคะใน ส่วนของ เดือนมีนาคมนี้เนี่ยนะคะทางสำนักงานกปร ยังคงมีการแจกภาพชุดการทรงงานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสี่สีเคลือบพลาสติกหกสิบภาพต่อหนึ่งชุดสำหรับคุณฟังที่ต้องการเพียงคุณเข้าไปที่ Facebook ของรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาลงชื่อไว้หมายเลขโทรศัพท์ของคุณไว้ด้วยจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้หลังจากนั้นทีมงานจะจับรายชื่อผู้โชคดีสองท่านนะคะแล้วก็จะส่ง ภาพชุดนี้แหละให้ท่านละหนึ่งชุดโดยจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีให้ทราบในรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาและทาง Facebook ของรายการประมาณต้นเดือนเมษายนนะคะหลังจากนั้นก็จะจัดส่งให้ท่านที่โชคดีถึงบ้านเลยสำหรับท่านที่สนใจต้องการฟังรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาทั้งปีนี้หรือปีที่แล้วนะคะของเก่าก็ตาม ก็สามารถที่จะติดตามฟังย้อนหลังได้ทาง Facebook รายการหรือว่าทาง YouTube เพียงพิมพ์ชื่อรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาก็สามารถที่จะเลือกฟังรายการย้อนหลังได้นะคะอันนี้ก็อย่าลืมนะคะท่านที่ ต้องการสมุดภาพก็ ลงชื่อมาที่ Facebook นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อนามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ของท่านใส่ที่อยู่ด้วยก็ได้นะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้ใหม่พุธหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาได้เป็นประจำทุกวันพุธ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุจสร้อยสนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ